ส่วนเรื่องราวของความทุกข์และเรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้เราหยิบยกมาให้พูดคุยกันนะคะ เรื่องแรกไปดูกันเลยดีกว่า
มาดูกันเลยดีกว่าฮะ
clip ในโลกออนไลน์นะคะ
ครับ
เวลามีการขับรถเนี่ยนะคะ จะต้องระมัดระวังแน่นอนแหละ
ค่ะ
ขับรถตามกฎวินัยจราจร
อืม ใช่ครับ
รวมไปถึงต้องเมาไม่ขับ แต่มีกรณีหนึ่งนะคะ ที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์ปรากฏว่าคนเมาเนี่ยไม่ขับคุณผู้ชม แต่ใช้วิธีเข็นเอาค่ะ
อ้าว
แล้วก็มีหลายคนนะคะวิพากษ์วิจารณ์กรณีนี้ว่าถูกหรือผิดอย่างไร เอาเป็นว่าไปดูคลิปกันก่อนดีกว่า
ไปดูกันเลยครับ
ดันรถกลับครับ มันมืด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่มีแท็กติกนี่นะ
ถูกคุณเป็นช่องว่างของกฎหมายหรือเปล่าแบบเนี้ย
<laughs> ครับ
ก็เป็นภาพของวัยรุ่นนะคะกำลังเข็นรถเก๋งคันหนึ่งผ่านด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์ค่ะคนที่โพสต์ข้อความนี้นะคะ
ครับ
ก็โพสต์บอกว่าเมาไม่ขับเข็นกลับก็ได้
อา
อือหือ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในตัวเมืองพิษณุโลกค่ะ
ครับ
ในคลิปก็จะเห็นว่ามีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนะคะกำลังเข็นรถกันหัวเราะคิกคัก แล้วก็มีท่าทีสนุกสนาน แล้วก็พูดออกมาว่าไม่ให้ขับกลับก็จะเข็นกลับบ้านละ
อือฮึ
ซึ่งโลกออนไลน์ก็ได้ดูภาพนี้ได้ดูคลิปนี้ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากนะคะว่าผิดกฎหมายหรือเปล่าถ้าจะกระทำแบบนี้ บางคนก็บอกว่าไม่ผิดนะคะ เพราะว่าคนเมาไม่ได้ขับรถ อีกคนก็บอกว่าถ้าไม่ผิดก็ต้องเข็นกลับให้ถึงบ้าน ต้องดูนะว่าเข็นไปเนี่ยจะถึงบ้านหรือเปล่า เพราะว่าก็เมาอยู่ดีแหละ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะคะเป็นอย่างไรผิดหรือไม่
อืม ครับ
จะมีมาตรการอย่างไรเนี่ยต้องคุยกัน
เออใช่เพราะว่าในคลิปนี้นะฮะหลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์ออกมาเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะตกลงว่าถ้ามาเข็นแบบนี้แล้วก็ถือว่าเป็นการเลี่ยงกฎหมายหรือเปล่า
ใช่
แต่บางคนเขาก็บอกว่านี่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะ
ค่ะ
ดังนั้นเราสอบถามทางด้านของตำรวจดีกว่า
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะเราจะพูดคุยกับทางด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนตำรวจนครบาลนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสาม
ค่ะ
ค่ะ
ท่านครับ
ท่านครับเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นต่างจังหวัดแต่ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในพื้นที่อื่นๆหรือในกรุงเทพก็ตามเนี่ยมันจะต้องเรียกว่ายังไงดีครับท่าน
เป็น clip อะไรนะผมพอดีผมไม่ได้ดูเลยมัวแต่ทำงาน
ครับพอดีมี clip ของคนเมาฮะคนเมาแล้วแต่นี้เขาผ่านด่านตรวจเหมือนกันแต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่ขับก็ได้เข็นเอา
ค่ะ
เป็นการเข็นรถนะคะ
แล้วก็เข็นรถผ่านด่านตรวจแบบหน้าตาเฉยก่อนหน้าเขาขับมาฮะขับมาแต่ว่าเราไม่เห็นหรอกว่าเขาขับมาจากไหนครับท่านแต่มาเข็นตรงด่านเนี่ยแหละครับ
แล้วก่อนหน้าเขาขับมาป่ะ อย่างนี้นะมันข้อเท็จจริงมันปรากฏได้
ครับ
ค่ะ
ว่าเขาเข็นมาตั้งแต่ ต้นทางหรือเปล่า
อะฮะ
แต่ว่าถ้าไม่เข็นมาต้นทาง แล้วก็ วินิจฉัยตามข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยคุณต้องขับมา
ค่ะ
ครับ
เมื่อคุณขับมาเนี่ยนะแม้แต่คุณจะหยุดและเข็นเนี่ย นะฮะแต่ถ้าตรวจพบแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดคุณเกิน50มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คุณก็ขับรถในขณะมึนเมาสุราเหมือนก็ขับมาแล้วไง
ครับ
อ๋
อายุความมันยังมี
อ๋อ
อ
อยู่ไง
อะฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างนี้เป็นผมก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาละแล้วก็
อา
อ๋อ
ค่ะ
ดำเนินคดีนะอย่า
ครับ
ครับ ถ้าผมถามทั้งสามท่านเนี่ยอยู่ๆเนี่ยนะฮะ
<chuckles>
เขาจะเข็นรถมาตลอดทางเลยเป็นไปได้ไหมฮะ
ครับ เออก็ไม่ได้นะ
ก็เป็นไปยากนะคะแบบนี้
ก็ต้องดูเส้นทาง
เขาก็เออ
เขาก็ต้องขับสิฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วพอเธอมาเจอด่านมาทำเป็นอะไรนะ
เหมือนหัวหมอเหรอครับ
เป็นมาเข็น
หัวหมอหรือเปล่า
อาบอกว่าเมาไม่ขับเข็นกลับก็ได้มาบอกแบบ
<chuckles>
ก็คุณก่อนหน้าคุณขับมาน่ะ
นี้ อ๋อเพราะฉะนั้น
อายุความมันยังไม่หมดไง
ค่ะแปลว่ากรณีแบบนี้
ถ้าเป็นผมจับเลยผมจับดำเนินคดี
เออ
อ๋อ
เลย
ตำรวจดำเนินการได้เต็มที่
ครับ แต่ทีนี้ล่ะครับ
นะ วางโทษ1 ปี นะฮะปรับ
ครับ
5,000 ถึง 100,000
โอ
ค่ะ
้ ก็ปรับเหมือนปกติเหมือนคนเมาแล้วขับเลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ครับ
ใช่ฮะ
แต่ทีนี้ล่ะครับพอ ใน clip อะท่านในคลิปอะครับตำรวจเขาก็ได้แต่เหลียวมองไงท่านได้แต่หันไปมองเอ๊ะจะทำยังไงดีทีนี้เอ๊ะจะเป็นการสั่งการยังไงดีครับว่า
ครับ อ๋อ ไม่เจอผมอะสิฮะถ้าเจอผมผมจับเลยอ่ะ
เออ <chuckles>
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
คือตามกฎหมายนี่ระบุอย่างไรบ้างคะว่าเมาไม่ขับเนี่ยหมายความว่าจะต้องเป็นลักษณะของการขับที่ ต้องไม่มีแอลกอฮอล์เลยหรือว่าถ้าเป็นลักษณะเคลื่อนรถเข็นรถแบบนี้ก็ผิดด้วยเหมือนกันยังไงคะ
คืออย่างนี้ฮะบทบัญญัติของกฎหมายมันมีองค์ประกอบความผิดชัดเจนหนึ่งต้องเมาแล้วสองขับ
ครับ อืม
นะฮะแล้วผมก็ถามท่านทั้งสามเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาหยุดรถและเข็นรถเนี่ย
ครับ อือฮึ
ค่ะ
ครับ
เขาเมาหรือเปล่า
อะ ฮะ
แล้วเขาขับไหม
ครับ
อืม
ถ้าเขาไม่ได้ขับเหรอคะท่าน
ถ้าก่อนหน้าเขาขับไหมล่ะ
ถ้าเขาเข็นตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะ
อายุความไงฮะอายุความเหมือนฆ่าเขาตายอ่ะ20
<chuckles> อืม
ปีนะฮะผมจับไปได้นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
แล้วฆ่าปั๊บไม่ได้จับได้ทันทีใช่ไหมฮะ
อืม
อือฮึ
ก็กว่าจะจับได้บางครั้งก็ใช้เวลาหลายเดือนหลายวัน
ครับ
อืม
นะก็ออกหมายจับจับกุมอย่างเงี้ยต้องจับดำเนินคดี
อืม อ๋อ
นะฮะผ
เนี่ย ครับ
มเองเนี่ยผมมองว่ากรณีเช่นนี้มันดำเนินคดีได้
ครับ อ
ค่ะ
แล้วก็ไปสู้กันเลยฮะ
า
อืม
เหมือนที่นู่นฮะที่อันนี้มันคนละเคสกับที่อะไรนะฮะ
อ๋อ
ที่วิเชียรบุรีฮะเมื่อประมาณเดือนกันยาจำได้ไหม
ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงนะครับท่าน
คนขี่จักรยาน
ครับ
เมา
อือฮึ
อ๋อค่ะ
แล้วไปขับ
ครับ
นะฮะตำรวจจับ
ครับ
ตั้งข้อหาเมาแล้วขับ
อืม ใช่ที่ขี่
นะพอจำได้ไหม
จำได้ครับที่ขี่จักรยานแล้วโดนจับก็ถือว่าเป็นเคสแรกๆเลยเอ๊ะขี่จักรยานโดนจับด้วยเหรอเ
เพราะเรา
อันนี้
ออ
มองว่าอาจจะไม่มีความเร็ว
ท่าน
เออ
ค่ะ
อัยการก็รวบรวมหลักฐานสั่งฟ้อง
ค่ะ
ครับก็เป็นพาหนะเหมือนกัน
ไปถึงศาลท่านพิจารณาว่าเอ๊ะ
อืม
ความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกอ่ะ
ครับ
ค่ะ
มาตรา 84 เนี่ยมันไม่บังคับให้จักรยานเข้าอยู่ในมาตรา 84 ก็คือ
อืม
อืม
ไม่มีระบุไว้ว่า จักรยานเมาแล้วขับ
อ๋อค่ะ
ครับ
เป็นความผิด
อืม ครับ
ค่ะ
ค่ะและสำหรับปีใหม่นี้
ศาลท่านก็ยกฟ้อง
อืม
ค่ะท่าน
ศาลท่านก็ยกฟ้องไงฮะอันนั้นเป็นคนละกรณีนะฮะ
อืม อ๋อครับ
แต่อันนี้เป็นรถยนต์ฮะ
ครับ
รถยนต์รถจักรยานยนต์ นะฮะ มันมีกฎหมายบัญญัติไว้ชัดเจนมาตรา 43 อนุ 2 บทบัญญัติมีลงโทษอย่างที่ผมกล่าวเรียนแล้ว1
ครับ
ปี 5,000 20,000
อือฮึ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้คุณก็ขับมาใช่ไหมล่ะ
ครับ
แต่คุณเพิ่งมาหยุด
อือ
อืม
ตอนถึงด่านอาจจะหยุด
ฮึ
ค่ะ
สัก10 เมตร 20 เมตรก็แล้วแต่แต่ผมก็ต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงมันมีอยู่จริงไหม
ครับ เออตรงเนี้ยแหละท่าน
ว่าคุณเข็นรถมาจากที่คุณกินเหล้าหรือเปล่า
<chuckles> ครับ
ผมว่าเป็นไปไม่ได้นะเป็นไปได้ไหมทั้ง3ท่านเนี่ย
เกิดเขาบอก เกิดเขามีหัวหมอมาอีกนิดหนึ่งเขาบอกว่าก็ตำรวจไม่ได้เห็นซึ่งหน้านี่ครับท่านอา
เอามันข้อเท็จจริงนี่มันมีอยู่จริงไหมล่ะฮะพระอาทิตย์มันขึ้นทางไหนฮะ
อา อา อา
ค่ะ
อันนี้มันมีอยู่จริงใช่ไหมฮะพระอาทิตย์ต้องขึ้นทางทิศตะวันออกใช่ไหมฮะ
อาๆครับ เออ <chuckles> เข้าใจท่านแล้ว
และตกทางทิศตะวันตกคุณจะมาบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกได้ไหม
ค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นกรณีนี้นะคะก็คงต้องตรวจสอบความจริงทุกอย่างมีหลักฐานปรากฏแน่นอนล่ะ
ใช่ไหมฮะ ครับครับ
ถูกต้อง
ครับ
และสำหรับมาตรการในการดูแลแล้วก็กวดขันจราจรในช่วงปีใหม่นี้เป็นยังไงบ้างคะท่าน
ครับครับ ก็มีการประชุมชี้แจงเมื่อวานก็ชวนเชิญทั้งหลายทั้งปวงพอดีผมมีภารกิจอยู่พอดีเลยนะฮะต้อง
ใช่ๆกำลังจะ
ค่ะ
ขออภัยจริงๆเลย
ประชุมใช่ไหมครับ ได้ครับ
ค่ะ
ไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับ
ได้
ได้ครับท่าน
ได้
ค่ะ
ยืนยันว่าให้ทำให้พี่น้องประชาชนปลอดภัยที่สุดแล้วกัน
ครับ ได้
ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะเราจะดูแลท่านทั้งบนพื้นถนนแล้วก็ท่านอยู่ใน
ครับ ครับ
บ้านช่องห้องหออะไรท่านไม่ต้องกลัวแล้ว
ครับ
ได้ค่ะ
ตำรวจเราจะดูแลทั้งไปทั้งกลับอย่างดีเลยครับแล้วก็เฝ้าทรัพย์สินให้ท่านอย่างดี
ครับท่านครับแต่ย้ำอีกนิดหนึ่งถ้ากรณีแบบเข็นผ่านด่านเนี่ยโดนจับแน่นอน
ก็ต้องดูว่าถ้าเขาออกจากบ้านมาใช่ไหม
ครับ
เขาอยู่ใกล้ๆด่าน
อือฮึ
แล้วเขากินนั่งกินในบ้าน
ครับ
ใช่ไหมแต่เขาจะลองของอะไรทำนองนี้เราก็ดำเนินกันไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ขับไง
เออ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
นะครับครับผมก็ให้กำลังใจตำรวจด้วยนะครับช่วงปีใหม่นี้ไม่ได้หยุดกันเลยนะฮะแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าประชาชนเนี่ยให้กำลังใจนะครับ
ยินดีครับ ยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณฮะพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลด้วย
อืม
ก็คงเข้าประชุมนะเพราะตอนแรกเราก็จะสัมภาษณ์ท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าประชุมเหมือนกันแสดงว่าตอนนี้ตำรวจคงเข้าประชุมพร้อมกันเพื่อเตรียมการในการดูแลความปลอดภัยปีใหม่
ใช่ แหม่
ค่ะ
ถูกต้องคุณยิ่งช่วงใกล้ปีใหม่นี้ก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ส่วนกรณีแบบที่เห็นนะคะเป็น
ครับ อืม ครับ
clip ที่เผยแพร่ในโลกออนไลน์บางคนบอกว่าเอ๊ะจะเกิดการเลียนแบบหรือเปล่าเมื่อสักครู่ท่านย้ำแล้วนะคะว่าถ้าเกิดว่าทำแบบนี้ผิดแน่นอนแล้วก็ตำรวจสามารถดำเนินคดีได้ตามกฎหมายเพราะว่าคงไม่ใช่เป็นการเข็นรถมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่จอดรถแต่ว่ามาเข็นเมื่อเห็นด่านตรวจแบบนี้ถือว่าผิดนะคะ
เออ สรุปย้ำให้หน่อย ครับ อืม หรือไม่ถ้าคุณผ่านด่านไปแล้ว
อืม
ค่ะ
และคุณก็ขึ้นขับเดี๋ยวเขาก็วอไปด่านหน้าก็โดนตรวจอยู่ดี
อา อย่าลืมว่าหลายพื้นที่ก็มีกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
เออนะครับหลักฐานมันมีความจริงมัน
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
พิสูจน์นะฮะตำรวจก็บอกว่าอย่าลองของแบบนี้เลยนะฮะที่ทำงานไปที่ตั้งด่านตรวจไปเพราะว่าความปลอดภัยของท่านเป็นห่วงนะครับ
ใช่ค่ะ